เปลี่ยนรัฐบาลไม่พอเราต้องเปลี่ยนประเทศ สมมุติว่ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงแล้วแคนดิเดตนายกยังเป็นนายพลเหมือนเดิม คุณคิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนในประเทศนี้จริงๆไหม หรือว่าถึงจะเป็นนักการเมืองกลุ่มกลุ่มเดิมที่เคยได้อำนาจไปแล้ว แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะคะ พอเขามาเป็นรัฐบาลเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนจริงๆเหรอ คุณคิดว่ามันจะสามารถที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ อย่างถาวรได้จริงๆหรือเปล่า ยังจะมีคนที่เรายังต้องการคนที่กล้าที่จะสู้กับทุนผูกขาดที่มันจะทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยมันบิดเบี้ยวแล้วมันไม่ให้เปิดโอกาสให้คนเล็กคนน้อยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ โจทย์ใหญ่ๆที่คิดว่าทุกทุกพรรคการเมืองคงจะต้องหยิบมาเล่นนะคะก็แน่นอนว่ามันเป็นปัญหาเรื่องของปากท้องที่ประชาชนส่วนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นละมันเริ่มไปต่อได้แต่ว่า ประชาชนอีกส่วนหนึ่งกลับคิดว่าโหนี่มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตตอนนี้ทุกพรรคการเมืองก็คงจะแข่งกันออกนโยบายที่ที่ที่มันเป็นแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนเราเห็นแล้วว่าทุกพรรคเล่นเรื่องหนี้ทั้งหนี้ครัวเรือนหนี้เกษตรนะคะเพื่อทำให้หนึ่งในภาระอันหนักหน่วงใหญ่หลวงอย่างหนึ่งของประชาชนเนี่ยก็คือเรื่องของภาระหนี้นะ ที่มันสูงขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยให้มันได้ผ่อนคลายไปบ้างนะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทุกคนต้องจะต้องเสนอแน่นอนเรื่องของราคาสินค้าเกษตรแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ย เอาเข้าจริงแล้วราคาสินค้าเกษตรค่อนข้างที่จะดีขึ้นนะอันเนื่องมาจากว่ามีทั้งวิกฤตราคาน้ำมันด้วยแล้วก็มีวิกฤตสงครามที่ทำให้พืชเกษตรบางตัวเนี่ยมันขาดตลาดด้วยเนาะราคาสินค้าเกษตรช่วงนี้ก็จะดีเป็นพิเศษแต่ว่าเราก็ไม่มีไม่มีใครรู้ว่าอีกหกเดือนข้างหน้าเมื่อราคาน้ำมันมันเริ่มปรับตัวลดลงแล้วเนี่ยราคาสินค้าเกษตรจะเป็นยังไงและจะเป็นโจทย์หลักๆให้ทุกๆพรรคการเมืองที่จะต้องมาพูดเรื่องนี้เป็นนโยบายหาเสียงหรือไม่นะคะ อีกเรื่องนึงที่ทุกคนก็คงจะเอ่อจะต้องเอ่อให้ความสำคัญเช่นเดียวกันก็คือเรื่องของแล้วประเทศนี้มันจะไปทางไหนเศรษฐกิจของประเทศนี้มันจะโตต่อได้อย่างไรนะคะเราก็เห็นว่าปัญหาเล็กๆน้อยๆปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ยก็มีคนคอยที่จะตอบโจทย์เรื่องนี้อยู่แล้วแต่ปัญหาระยะกลางหรือว่าระยะไกลออกไปอีกที่มันต้องการวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนว่าเราจะนำพาประเทศนี้เนี่ยเดินต่อไปยังไงในในช่วงที่ เศรษฐกิจเริ่มที่จะฟื้นตัวแต่ว่าก็ต้องมาเจอกับแรงต้านจาก ค่าครองชีพจากเงินเฟ้อที่มันสูงขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้อัตราดอกเบี้ยนโยบายเองก็ต้องขึ้นนะคะแล้วก็ยังไม่ต้องพูดถึงว่าแรงงานก็ลดลงเนื่องจากว่าผู้สูงอายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้วก็เครื่องยนต์เศรษฐกิจดั้งเดิมที่ค่อยๆจะตายไปทีละตัวไม่ว่าจะเป็นการผลิตรถยนต์แบบดั้งเดิมสินค้าอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าเรื่องของอุตสาหกรรมเปโตรเคมีนะคะก็กำลังจะตายไปหมดแล้วเนี่ยแล้วเรายังมีตัวไหนที่จะเข้ามาทดแทนตรงนี้ได้ที่จะทำให้ประเทศยังสามารถที่จะ เจริญเติบโตต่อไปได้แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ต้องมานั่งคุยกันจริงจังถึงเรื่องของการที่จะแบ่งปันผลประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นจากเศรษฐกิจให้มันได้อย่าง เท่าเทียมกันอย่างที่ทุกคนเนี่ยไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังด้วยอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ใหญ่ๆที่คิดว่าแน่นอนว่าทุกคนก็คงพยายามที่จะตอบโจทย์เฉพาะหน้าแต่ว่าโจทย์ระยะกลางระยะไกลเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องมีแนวคิดวิสัยทัศน์ที่จะต้องมาแข่งกันในเรื่องนี้เช่นเดียวกันกรอบใหญ่ๆนะคะเรื่องที่เราจะเอามาใช้เป็นแคมเปญก็คือเปลี่ยนรัฐบาลไม่พอเราต้องเปลี่ยนประเทศอย่างที่บอกว่าสมมุติว่ามีการเลือกตั้งเกิดขึ้นจริงแล้วแคนดิเดตนายกยังเป็นนายพลเหมือนเดิมคุณคิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนในประเทศนี้จริงๆไหมหรือว่าถึงจะเป็นนักการเมืองกลุ่มกลุ่มเดิมที่เคยได้อำนาจไปแล้วแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะคะพอเขามาเป็นรัฐบาลเนี่ย มันจะมีอะไรเปลี่ยนจริงๆเหรอคุณคิดว่ามันจะสามารถที่จะเปลี่ยนประเทศนี้ อย่างถาวรได้จริงๆหรือเปล่ายังจะมีคนที่เรายังต้องการคนที่กล้าที่จะสู้กับทุนผูกขาดที่มันจะทำให้โครงสร้างเศรษฐกิจเนี่ยมันบิดเบี้ยวแล้วมันไม่เปิดโอกาสให้คนเล็กคนน้อยสามารถที่จะลืมตาอ้าปากได้ถูกไหมเราสามารถมีกองทุนช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ช่วยเหลือคนตัวเล็กตัวน้อยให้เข้าถึงแหล่งทุนแต่ว่าถ้าข้างบนเนี่ยมันยังถูกปิดตายแล้วก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ให้คนที่ทำมาหากินอย่างแข่งขันน่ะสามารถที่จะลืมตาอ้าปากขึ้นมาอยู่ที่ส่วนบนของโครงสร้างเศรษฐกิจได้แบบนี้มันก็ประเทศนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนประเทศนี้จะมันจะมีอะไรเปลี่ยนได้จริงๆไหมถ้าเรายังคงเน้นในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานตัดถนนทำรถไฟฟ้าออกไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ได้คิดจริงจังว่าแล้วอุตสาหกรรมอะไรที่จะเป็นอุตสาหกรรมตัวใหม่ที่จะเข้ามาเป็นแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจให้ให้มันเกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจแบบเป็นรูปธรรมจริงๆซึ่งตรงนั้นแหละที่จะเป็นที่มันจะถูกแปลเปลี่ยนมาเป็นค่าจ้างที่แพงขึ้นด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะขึ้นค่าจ้างไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่ได้ผลิตอะไรที่มันมีมูลค่าได้ไอ้พูดอย่างนี้ต่างหากที่เราคิดว่าพิสูจน์มาแล้วว่าถึงจะมีระยะเวลาที่ยาวนานและมั่นคงเป็นเวลาแปดปีอย่างที่พลเอกประยุทธ์ได้ได้โอกาสนั้นมาก็ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรของประเทศนี้ได้เราก็พิสูจน์มาแล้วว่าถึงแม้ว่าคุณจะเคยทำเคยเป็นรัฐบาลมาก่อนเคยประสบความสำเร็จในอดีตแต่ว่าโจทย์ใหม่ๆที่มันท้าทายในอนาคตก็ยังคงมีอยู่อีกมากแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนแค่ฝ่ายบริหารอย่างเดียวแล้วมันจะทำให้ประเทศนี้เปลี่ยนได้มันก็ต้องการคน กลุ่มใหม่ที่จะเข้ามาแล้วก็ยืนยันว่าประเทศนี้มันต้องการเปลี่ยนจริงๆมาพร้อมกับเจตจำนงที่ที่แน่วแน่จริงๆว่าเราพร้อมสู้เราพร้อมเปลี่ยนแบบนี้มันถึงจะทำให้ประเทศเห็นอนาคตจริงๆ